Rigmarole.
ให้เสียงภาษาไทยโดย PR BOY
หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยดูนี่สิดูหิมะนี่สิมันเหมือนอยู่ในรัสเซียเลย หนุ่มน้อย ดูดิทอหนุ่มน้อยดู
แค่โทรกระดอกอีหลายคนอาเธอร์
เอามาทำเชี่ยอะไร ดูสิพ่อหนุ่มน้อยพ่อยกหินให้ดูเฮ้อ ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย หนุ่มน้อยดูไอ้หน้าปลาไหลนี่ดิ โอ้ไม่นะระวังลูก ลูกกูทำได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่เป็นไรนะหนุ่มน้อย
สวัสดีทำอะไรอยู่พ่อฟังนะผมไม่ใช่เด็กต่อไปแล้วผมไม่ใช่หนุ่มน้อยของพ่อแล้วตอนนี้ผมเป็นวัยรุ่นแล้ว
ไม่เอาหน้าลูกไม่อยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่กับพ่อเหรอ
ผมจะบอกพ่อเป็นครั้งสุดท้ายเพราะผมจะขี้เกียจจะพูดกับพ่อแล้วผมเป็นวัยรุ่น FiveM แล้วผมจะไม่คุยกับพ่อแล้วผมจะไปเล่น FiveM กับสาวแล้ว
สวัสดีครับฟู
ทำไม
ชื่ออะไรเหรอครับคนสวย
มันจำเสียงเฮียอะไรของมัน
มีแฟนแล้วยังขอดูอีหน่อยได้
กูไปดีกว่าโอ้มึงอยู่โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหาประมาณตอน3 โมง 3 โมง กูต้องการหนุ่มน้อย
เอาไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ไหมล่ะ
โอ้หนุ่มน้อยดูจมูกนั่นสิ เฮ้ยฉันอธิบายได้เฮ้ยเดี๋ยว ลงไปเอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจ